สำบายดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของ พ่อโจ นายห้าง นายห้างอาเซียใหญ่ <laughs> มีศัพท์ใหม่มาให้พ่ออีกแล้ว <laughs> อย่าลืมนะ ศัพท์ใหม่นี่หมายความว่าคำคำ คำทำนายคำอวยพรเด้ อาเซียนายห้างนี่ บอกปุ๊บงานนี้พ่อก็ลังไหลเทเข้ามา อาจสิมาถือลอตเตอรี่งวดนี้ก็ได้ คลิปนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก่อนสิไปชม ขอฝากช่องคุณย่าไว้ในอ้อมกอดน้อยๆ ช่องน้อยๆไว้ในอ้อมกอดใหญ่ๆสำหรับของ เอฟ ซี สุผู้สุคน รักคุณย่าน้อยๆแต่รักโดนๆเด้ออยู่นำกันฮักแพงกันไปโดนๆพี่น้อง เมื่อคืนนี้ถ่ายอยู่จนว่า <laughs> มาดึก จนหลับคา บอสโจเพิ่นได้โพสต์ ตอนสองชั่วโมงเศษๆที่แล้วนี่เอง เพิ่นได้ไป วัดหัวลำโพงตามสัญญา ไป ถวาย สิ่งที่เพิ่นได้ ปวารณาไว้ว่า เพิ่นสิขึ้นไปถ้า เพิ่นถือหวยเพิ่นจับถือ ได้ถือเลขแล้วถือแล้วถือหาสามงวดที่แล้วนี่เต็มเต็ม รับไปบ่น้อย เอฟ ซี ก็รับไปบ่น้อย มื้อนี้เฮาก็ตามติดเหมือนเดิมเพราะว่าเพิ่นเป็นเป็นความหวังของหมู่บ้าน <laughs> แต่อย่าซื้อเยอะเด้อ มันความเป็นไปได้มันน้อยบอสโจว่าเล่นพ่อติ๋มติ๋มเล่นพ่อบ่ บ่ลำบากเจ้าของอย่าซื้อจนเจ้าของทุกข์ ซื้อแล้ว ซื้อแล้วอย่าอย่าทุกข์ซื้อแล้วต้องมีความสุขแล้วก็ ถือพ่อนิดๆหน่อยๆค่ะความเป็นไปมันได้มันมันน้อย ศูนย์จุดศูนย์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 เปอร์เซ็นต์ ศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในการที่สิถือเพราะว่ามัน แต่เฮาก็มีความหวัง เฮาก็อยากซื้อ ถ้าซื้อแล้วมีความสุขก็ซื้อซื้อแล้วทุกข์ก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะ เมื่อมื้อนี้บอสโจ กับเสี่ยนนท์เพิ่นก็ได้ไปตามสัญญาแล้วเฮามาเบิ่ง เฮามาเบิ่งว่าเพิ่นจับได้เลขตัวใดเบิ่งในนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
เก้านะครับ งวดที่แล้วว่ามีไห้นี่เลยนะ นี่ งวดที่แล้วว่ามีไห้นี่ถือว่าเข้ามาหนึ่งหนึ่งหอนสิบได้นี่ งวดก่อนมีไห้นี่ไห้เดียวงวดมาหันเงินบนนั่น ก็มีสองไห้แล้วบ่นี่ แสดงว่าถ้ามีสองไหนี่เพิ่นต้องดลบันดาลให้เฮาจับทั้งสองไหเด้ อันนี้คืองวดที่แรกเขาจับมันบ่สามตัวกับสองตัว มารอบสองบ่มี มารอบสองก็ถือคือเก่าบัดนี้เพิ่นมาวางไว้จังซี่แสดงว่าเพิ่นอาจสิให้เฮาจับทั้งสอง เดี๋ยวขอพรเพิ่นก่อนบัดนี้ เอา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับกับการล้วงไหของนมโจที่อยู่ตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงไทายพี่น้องอย่าคิดอย่างไรครับ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆมันๆปังๆน้ำกันสุขุสุขคนเพื่อไอ้ไข่ให้โชคหรือหลวงพ่อท่านใจให้โชคอยู่ในหมองนี้ครับ ถือว่าความน่าจะเป็นมันหน่อยได้พี่น้องครับความน่าจะเป็นมันน้อยมากให้คิดแค่ว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงทายจะไปคิดอย่างไรหรือถ้าซื้อก็แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อ ความน่าจะเป็นมันน้อยมากที่จะถูก ศูนย์ศูนย์ฮอตเก้าเก้าเนี่ยมันต้องร้อยประตูครับถูกแค่ประตูเดียวความน่าจะเป็นมันน้อยมากฉะนั้นก็คือแค่เสี่ยงดวงเสี่ยงไทยมวนๆไปน้ำกันเนาะ เอาเสียนนตัวเป็นผู้จับไหเขามางวดที่แล้วงวดแรกมีแค่ไหนี่ งวดที่สองไหนี่ อันนี้งวดที่สามมีสองไหเลยแสดงว่าเพิ่นอาจจะให้เฮาจับทั้งสองไหฉะนั้นเฮาสิขอจับทั้งสองไหพี่น้องคงบ่ว่ากันเนาะครับเพราะว่าบ่เนี่ยมาพอสองไหจังซี่แสดงว่าบ่เนี่ยเพิ่นอาจสิ ดวงมาแบบนี้ก็แล้วกัน
เอาให้เลยกัน
เอาไหเล็กก่อนนี่ไหแรกเอาอันนี้ไหนี้ก็จะเป็นจากศูนย์ถึงเก้าเนาะ เห็นบ่ เออ เด้อ เจอกันมาเด้อ ขอให้ ฮะ เราจะจับนะครับ สามตัวก่อนนะครับ สามตัวก่อนอ่า สามตัวนะครับ ตัวแรกคืออะไรนะฮะ เก้าครับ เก้า เก้าครับ คือเก้านะครับอ่าเดี๋ยวขยับกล้องมาใกล้ๆกันอ่า เก้านะครับ สามตัว มือสูงมือหมันตัว เอา หกครับ เก้าหกนะฮะ เก้าหก เอา อีกตัวหนึ่ง เก้าหกนะฮะอีกตัวหนึ่งครับนี่คือ สี่ครับ สี่ครับ สรุปว่าสามตัวแรกเก้าหกสี่ อ้าวเลขสองตัวกัน
สามตัวผ่านไปแล้วครับ
อ่า อ่าเด้อ ใส่ เลขสองตัวนะครับ สองตัวล่างสิ มันออกในทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละ สองตัวนะครับตัวแรกครับจะเป็นอะไรครับ เก้าอีกแล้วครับอาเก้าไหลเดี๋ยววะ เก้านะครับ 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 ขีดเป็นขาล่างคือเก้าครับ อันแรกเก้าหกสี่เนาะ ยิ่งมันมาเนื้ออ้าว มางวดแรกศูนย์หาเนาะ งวดที่สองเป็นเท่าไรก็มาหนึ่งหาหาสามสามหา เราจับไปแล้วตัวแรกเก้าเนาะตัวที่สองครับ ห้าครับ เก้าห้าครับ สรุปว่าเก้าหกสี่กับเก้าห้า อ่าถูก หิ่งหิ่งมันหมาเด้อเอา บันนี้ ให้นี่ฉันบ่จับก็บ่ได้ว่ามันเพิ่นเอา หิ่งหิ่งเด้อ มันมีทั้งทั้งสามตัวทั้งสองตัวครับอันนี้จับครั้งเดียวพอ
ได้ยังกระตามเต้เอา
แต่มีเก่ามีหาวะเดี๋ยวให้ลุ้นกันเนี่ย อันนี้เป็นเลขสามตัวนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าครับ
เฮาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ ขอให้ เอฟ ซี ของคุณย่า เอฟ ซี ของบอสโจ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของเสี่ยนนท์ โศกโศกมันมันคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ซะก่อนพ้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ